สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม มาครับในงานเอาชีวิตรอดนะฮะ เอา เป็ดนึงนะฮะท่านผู้ชม ผมต้องออกไปเอาวงกลมสีส้มๆก่อนนะครับ โอเคมา เรามาเล่นกันเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่มาครับแท้นะครับ แต่ว่า ผมใส่ shader อะไรแล้วนะฮะนี่ ไม่มี นี่นะ ไม่ใช่มาครับแท้นะครับ ได้เมล็ดมาเฉย เนี่ยได้เมล็ดมา โอเคครับ เราไปตัดไม้กันก่อน ตัดไม้นี้ก่อน โอเค เฮ้ย นี่ผมใช้เป็นตัวอเล็กนะครับ โอเคครับขุดไปเลย ขุด แม่บล็อกอะไรมาแล้ว <coughs> ในเวลา นะครับ ไปเลย แล้วก็เราก็จะคราฟเป็นโต๊ะคราฟมานะครับ โอเค อ่ะ ตัวคราฟโต๊ะคราฟเสร็จปุ๊บ ก็คราฟหวาน แอคล่ะ แอคโอเค เวลาเก็บ ไปตัดไม้ต่ออีกนิดนึงนะครับ เอาไว้สร้างบ้าน โอเคครับ ต่อไปผมจะไปขุดหินนะครับไม่ผมไปตัดไม้นะ ต้องตัดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินนะครับ ท่านผู้ชมคงเบื่อด้วยแหละ ฮะ ดันเจียนเหรอ วะ ผมจะไม่เข้าไปแล้วก่อนนะครับ ไว้มีอาวุธหรือมีท็อต มากกว่านี้นะ มาเลยพูดเลยพี่แอ๊ก พี่แอ๊ก โอเคครับ ขุดไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปหาท็อตก่อนนะครับท่านผู้ชม จะมาออกสำรวจนะครับว่าที่นี่คือที่ไหนเว้ย เฮ้ย อันนี้น่าเป็นแร่ใหม่หายากด้วย เฮ้ย เอาละ เอาละ โอ้เกิดที่นี่ ว้าว อันนี้ผมไม่ได้เสกนะครับท่านผู้ชมผมสาบานได้เลย ก็คือเจอนะครับ ดูสวยเลยโอเคได้เวลาฆ่าบัตรตัดชีวิตงั้นเราฆ่านายนะเพื่อน ว้าว แกะสองตัว ต้องขอฆ่านายนะแกะ จะเอานายไปทำเป็นคน อยู่ที่นี่เจ้าแกะ จะหนีไปไหน โอเคครับ เอาโต๊ะคราฟออกมาก่อน ไป ไปพอแล้ว พอละ มา ปึ๊บทำ pickaxe ตัด โอเค ประมาณนี้ ขุดไปก่อน เดี๋ยวผมขอหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนนะฮะ สร้างบ้าน ผมต้องเก็บไม้ไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ไปทำเป็นฐานนะ ยังไม่ได้เจอฐานเลย นะ โอเค ไปกลับไป เดี๋ยวผมไปตัดไม้เพิ่มก่อนนะครับ วัวเราจะรักษาแกไว้ ดูน้ำนะ น้ำมีรอยขึ้นแล้วก็สวยนะครับ โอเค ขุดไปเลย ขุดไปเพื่อน เราจะขุดให้นายพังไปแล้วก็ค่อยไปใช้ ขวานเหล็กไม่ใช่ขวานหินนะครับ เรายังอยู่ในช่วงพัฒนาไว้ อยู่นะครับ นี่ พัฒนาความแข็งแกร่งนะครับ โอ้ท่านผู้ชมเจออีกแล้วครับ นี่โอ้เจออีกแล้วเฮ้ยทำไมตรงนี้มันชุกชุมมากเลยครับแร่อะไรอ่ะ จำชื่อไม่ได้แล้ว นะครับเป็นแร่ใหม่ของเวอร์ชัน 1.17 หรือ 1.8 นั่นแหละ นะฮะ แร่เยอะนะโอเคตัดไม้ต่อตอนนี้ยังไม่สนใจก่อนนะครับรอให้เผื่อมันมีอะไรในอนาคตนะครับเป็นประโยชน์ได้ โอเคครับอันนี้ผมก็สามารถตัดไม้ได้พอที่จะสร้างบ้านได้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมไป หาพื้นที่เหมาะๆในการสร้างบ้านก่อนนะครับอ่ะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแป๊บ หนึ่งนะฮะนี่ โอ้ตรงนี้แกะชุกชุมเนาะ น่าจะทำเตียงได้แล้วแหละ <coughs> มันผมจะอยู่บริเวณสลัมหรือเปล่าสวัมไหม อ๋อตาย ตาย ฆ่าสัตว์ไปหลายตัวแล้วครับ อ่ะเจอแล้วพื้นที่นี้ โอ้ แอปเปิลอยู่นะครับหลอดเลือดมันหมดไป โอ้ยมืดแล้วครับผมมืดแล้วมืดแล้วอ่ะ เอาตรงนี้นะ เราจะอยู่บริเวณนี้นะครับ โอเคไปสร้างบ้านสร้างบ้าน สร้างบ้านมืดแล้วครับมืดแล้วมืดแล้วไป ช่วงแรกต้องห่วงความปลอดภัยก่อนนะครับ โอ้ยชิต โอ๊ย ก่อนปิดก่อน โอเคปิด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  ปิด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  ปิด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  แค่นี้ก็ คือ กูก็ คือขอโต๊ะ ครับโต๊ะครับโต๊ะครับ ล็อกประตูล็อกประตู โอเคนี่คือบ้านอยู่ชั่วคราวของผมนะครับ ปั๊บครับ เองหนึ่งอัน มา อันนี้เก็บ นอนฮะ ว้าย เช้าแล้วครับท่านผู้ชม เป็นว่าผมจะใช้บ้านหลังนี้ในการเอาชีวิตรอดไปก่อนเนาะ เอาไม้ มาเผาไม้ มา เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มใหม่พรุ่งนี้ โอเค ครับเช้าแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปด้วยการตีซัมบินจั่วแล้วกันอุ้ย skeleton มันมองผมครับพี่ชมมันจะตีผม โอเคครับผมจะขึ้นไป ตอนนี้คือผมจะไม่ห้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปห้าวนะเพราะผมเคยเอาชีวิตรอดแล้วห้าวนะฮะอ่ะโอเคก็สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย